ครับผม สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะครับ กับช่องคำกองฟาร์มนะครับ คำกองฟาร์ม โอ้ย ว่าซื้อของกับบ่ท่อง หามึงเลย อันนี้แม่เลือดร้อยครับผม เหลืออีก 20 กว่ามื้อ หรือ 25 มื้อครับ กะถึงอายุ 90 วันครับผม ถึงอายุ 90 วันเนาะ กะบ่ฮู้ว่าจะท้องหรือบ่ท้องนะ ผมก็เลยอัดอาหารให้เบิ่งมื้อนี้ว่ามันสิท้องใหญ่บ่ ท้องจะออกประมาณนี้ครับผม ถ้าตามประสบการณ์ของผมนะ ที่เลี้ยงหมูมานานกว่า 1 ปีนะ ถ้าอายุเหลืออีก 20 กว่ามื้อ หรือ 25 มื้อ ถึง 90 มื้อนี่ ท้องต้องใหญ่กว่านี้ครับผม อันนี้ผมสันนิษฐานว่า ถ้าเกิดลูกหมูบ่ตายในท้อง ก็ติดบ่ดกครับ ถ้าเกิดลูกหมูดก ก็แสดงว่าตายในท้อง ตายหลายนะ คือความหมาย หรืออาจจะตายเบิดนี่ก็บ่ฮู้คือกัน แต่ว่าผมก็บ่อยากให้มันตายดอก คือสันนิษฐานเบิ่งนะครับ เพราะว่าถ้าหมูท้องอายุประมาณส่ำนี้นะ 2 เดือนกว่าๆ นี่ มันต้องใหญ่ ใหญ่กว่านี้ ใหญ่กว่านี้หลายครับผม นี่คือจะสังเกตเบิ่งแม่อังกอร์ครับผมนี่ เดือนหนึ่งครับนี่ 35 วัน เดือน 5 วันครับ เบิ่งท้องครับ พู้น มันต้องจั่งซี้ครับผม อันนี้มันจั่งใดบุนี่ ผมว่าถ้าติดกะ หรืออาจจะดกกะบ่ฮู้นะครับ เพราะว่าผมก็บ่ได้ให้สารอาหารหยังมันมากมายเนาะ ให้แต่ฮำมัน แต่ว่าฮำก็เป็นฮำที่น่ากินอยู่ ฮำอ่อนผสมฮำแก่ ฮำแก่ก็บ่หลาย คือผสมเคิ่งต่อเคิ่งไปเลย คือผสมแบบฮำอ่อน 30 ฮำแก่ 30 ไปเลย กะสิฮำอ่อนมันกะสิหลายกว่าฮำแก่อยู่ คือความแซ่บความนัวนะครับผม แต่ก่อนผมบ่ได้ผสมจั่งซี้ แต่ก่อนผมผสมฮำอ่อน 20 ฮำแก่ 30 จั่งซี้นะ บาดนี้สมสูตรส่ำกันเลย จากแม่คำกองฟาร์มนะครับ เพิ่นบอกว่าสมส่ำกันเพิ่นว่า <coughs> ครับผม เอาส่ำนี้แหละครับผม คลิปนี้ครับผม สวัสดีครับ